รายนี้ไม่ได้ละค่ะ เพราะว่าเมื่อ2 ปีก่อน รายนี้ร่วมทุนกับห้างใหญ่ และสุดท้ายก็เทคโอเวอร์ไป รายนี้มันไม่ปลอดภัยหรอกนะคะ
แต่ตอนนี้เราต้องมีพันธมิตรนะครับ เพราะว่าผลประกอบการของเรากำลังย่ำแย่ แล้วก็ภาระที่คุณก็รู้นะครับ ว่าผมหมายถึงใคร
พวกคุณออกไปก่อน ขอบคุณค่ะ แม่ว่าเรื่องดันพิทูลครั้งเนี่ย ถ้าจะยาก
นี่ แม่คะ แต่ทุกครั้งเนี่ยมันก็เรียบร้อยนี่คะ
แต่นั่นไม่ในสภาวะปกติลูก ตอนนั้นน่ะเรามีคนต่างชาติเข้ามารักษา แต่หลังจากโรคระบาดเนี่ยจำนวนคนไข้เราลดลงมากนะลูก ถ้าเพนนียังจะดันอย่างเงี้ย ผู้ถือหุ้นเขาก็จะไม่ยอมหรอก เพราะเขาเห็นว่ามันยังไม่จำเป็น
แต่ถ้าเราทำสำเร็จ เราก็จะเป็นศูนย์กลางที่คนไข้จะบินมาหาเรานะคะ
แล้วถ้าเราล้มก่อนน่ะ สิ่งที่เพนนีฝันไว้อะมันก็จะไม่เกิดขึ้นลูก ประชุมคราวหน้าเขาจะโหวตเรื่องระงับโปรเจกต์นี้
แต่มันก็จะกระทบชื่อเสียงของเรานะคะแม่
ชื่อเสียงพังเนี่ย มันก็ยังไม่เท่ากับเราล้มละลายลูก แม่รู้นะ ว่าเพนนีอะ ระวังเรื่องคนที่จะมาร่วมทุน ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือ ระงับการก่อสร้าง
การก่อสร้างจะระงับไม่ได้
แต่มันจำเป็นค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยุวเวศกำลังรีโนเวทสถานที่ แล้วสั่งซื้อเครื่องมือในการรักษา ถ้าตอนนี้ถ้าเราลงทุนหนัก ระบบบัญชีของเราก็จะมีปัญหา
แต่ว่าเราก็แถลงข่าวไปแล้วนะ ว่าเราจะสร้างศูนย์เฉพาะทางโรคปอดและระบบทางเดินหายใจ ทำข่าวยิ่งใหญ่ขนาดนั้นน่ะถ้าพับโปรเจกต์นี้ไปผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
การที่จะหาคนร่วมทุนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ก็ที่มันยาก เพราะคุณไม่ยอมตกลงต่างหาก มีตั้งหลายคนนะที่เขาอยากทำงานกับเราถ้าคุณไม่เรื่องมาก
ยุวเวศก็จะโดนกลืนไป พ่อกับเพนนีเนี่ยทุ่มเทกับยุวเวศมาก แล้วเพนนีก็ต้องมั่นใจ ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะไม่สร้างปัญหาในการบริหารงานให้เพนนี
มันไม่มีหรอกนะที่ใครเขาจะเอาเงินมาให้เราเฉยๆโดยที่เขาไม่ออกความคิดเห็นอะไรเลย คนทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย จะมีใครไว้ใจกันได้บ้างอะ
ที่คุณพูดเนี่ยมันก็ถูกนะ เพราะว่าขนาดผัวยังไว้ใจไม่ได้เลย
ผมจะไปคุยกับคุณแม่
คุณแม่เขากลับไปแล้ว แล้วคุณแม่เขาก็บอกด้วยว่าครั้งนี้เนี่ยเขาจะไม่ช่วย เราต้องเป็นคนจัดการกันเอง
สิ่งที่เคยทำกับฉันรับมันขึ้นกลับไปไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน